ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นทางผ่านที่ทำงานเป็นวันศุกร์วันที่ 10 ก็ได้ถือโอกาสได้แวะนะครับ อัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกพอดีกำลังเห็นที่สวนของอาเซียนี้นะครับกำลังจะทำสแลนนะครับสแลนคุมนะครับ อย่างมาตรฐานเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ช่วงเสานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าใช้สแลนอย่างมาตรฐานในการที่จะคลุมแสงนะครับคาดว่าน่าจะคลุมในเรื่องของ <coughs> น้ำค้างด้วยในฤดูหนาวนี้แล้วก็รองรับนะครับ วางแผนรองรับไปเพื่อที่จะพรางแสงในช่วงเดือนมีนาเมษา ในตอนเช้าๆถือว่าใบถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยใบตัวนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วกิ่งก้านก็เริ่มที่จะตั้งตัวได้นะครับ เรียกว่าเริ่มที่จะปรับสภาพได้นะครับ พอมาดูในต้นนี้นะครับ ก็มีใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนๆนะครับ แทงยอดออกมานะครับนี่มีแทงยอดใบใหม่ ยอดใหม่ก็ถือว่าแสดงว่ารากเขากำลังที่จะขยับแล้วก็เดินเข้าสู่ดินใหม่นะครับ ดินใหม่ก็คือดินที่เป็นโคกปลูกนี้นะครับ ต้นนี้สวยงามมากนะครับนี่ก็แสดงว่าเดือนเศษๆนะครับ เดือนเศษๆ <coughs> 1เดือน <coughs> กับอีก 1 สัปดาห์นะครับ ก็ที่ต้นใหญ่ราคา 2,000 บาท ก็เริ่มที่จะตั้งต้นได้นะครับ สังเกตได้จากตรงไหนสังเกตได้จากตอนที่เขายกใบยกกิ่ง ยกก้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเขาแทงปลีใหม่ การแทงยอดใหม่ออกมาก็แสดงว่ารากเขาขยับนะครับ ถ้ารากขยับยอดก็ขยับนะครับ มันสัมพันธ์กันนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> นุ่มค่อนข้างนุ่มเลยนะครับเนี่ยต้นนี้อยู่ในร่มแล้วมีปลีเล็กๆนะครับ คือตั้งเขี้ยวเขาเรียกตั้งเขี้ยว เพราะเกิดจากที่เขาอาจจะได้ร่มนะครับในช่วงบังแสงในช่วงบ่ายสองบ่ายสามโมงนะครับ ที่มีต้นกล้วยนี้นะครับ ก็เลยทำให้เขาปรับสภาพได้เร็วกว่าที่อยู่กลางแดดนะครับเนี่ยประมาณนี้ ที่ผมเคยทำคลิปแนะนำเพื่อนสมาชิกไปว่า ถ้าทุเรียนถ้าซื้อเดินทางมาจากทางไกลนะครับ <coughs> อาจจะโดนลมบ้างนะครับ แล้วก็แสงแดดบ้าง แล้วก็ปรับสภาพดินฟ้าอากาศไม่ควรรีบลงดินหรือรีบที่จะปลูกนะครับ เนื่องจากว่าเขายังปรับสภาพไม่ได้ ก็เหมือนเราขึ้นรถนะครับ เดินทางระยะไกลๆก็อาจจะมีเมารถบ้าง แล้วก็แพ้อากาศบ้าง อย่างนี้เป็นต้น ทุเรียนก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องมาปรับสภาพนะครับ ทั้งอากาศด้วยดินด้วย แล้วก็ความชื้นสัมผัสนู่นนี่นั่นค่อนข้างหลายอย่างนะครับ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ยอดเริ่มขยับแล้วนะครับเนี่ยเริ่มขยับเดี๋ยวจะซูมเข้าใกล้ๆนะครับ นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับตัวนี้สวย ดูจากลำต้น ที่ตรงยอดปลายนะครับเขาชี้ตั้งโดนะครับก็คือมันไม่โค้งมันไม่สลดใบไม่สลดนะครับสวยมากเลยเดี๋ยวผมจะเหยียบได้ไหมนี่ ครับ นี่เป็นใบที่น่าจะเป็น ใบดาบนะครับที่มาจากร้านเขาก็จะมาคลี่กลางตรงช่วงที่อยู่กับสวนนะครับอยู่กับสวนที่เราปลูกนี้นะครับ ส่วนใบพวกนี้เขียวดีนะครับ ใบสภาพก็ เขียวนุ่มนะครับ กิ่งก้านชูชันเดินได้นะครับถือว่าสวยเลยถ้าเป็นสภาพนี้ถ้ายังรักษาคงสภาพแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับรับรองว่าติดชัวร์แน่นอนเลยนะครับนี่ นะครับตรงยอดเขาก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่เฉาใบไม่เหลือง กิ่งก้านตอนเช้าจะยกชูชันนะครับสวยงามมากนะครับถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ 2,000 บาทคุ้มค่าครับ 2,000 บาทนี้สูงท่วมหัวนะครับ 2,000 บาทน่าจะ2 เมตรนู่นแหละครับประมาณ2 เมตร นะครับเพราะผมสูง160ก็ท่วมหัวผมแล้วก็แสดงว่า2 เมตรนะครับ ความสูงก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าทุเรียนโดยปกตินะครับทุเรียนโดยปกติจะมีความสูงนะครับจะเจริญเติบโต1ปีจะต้องสูงได้1 เมตรนะครับนั่นคือตามหลักถ้าเราเอา สายพันธุ์หรือกิ่งพันธุ์ประมาณที่60เซนหรือ70เซนนะครับไม่เกิน80ถ้ามีการเจริญเติบโตก็จะเจริญเติบโต1ปี1เมตรนะครับนั่นคือค่าเฉลี่ยยกเว้นสวนที่เป็นดินภูเขาไฟดินที่มีหินแร่ดีๆโฟน้ำโฟอากาศนะครับก็จะ ค่อนข้างโตเร็วกว่านั้นนะครับแต่ค่าเฉลี่ยทั่วๆไปทั้งประเทศไทยก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็นุ่มสวยใบดีมากเลยครับมีโปรตีนมี อะมิโนนะครับสร้างสารได้ดีมากนะครับตัวนี้สวยนะครับต้นนี้ก็สวยเพราะว่าเขา มีร่มเงาของต้นกล้วยนะครับนี่ใบเขียวก็คือมันไม่สลดแดดด้วยอีกอย่างหนึ่งไม่สลดแดดก็หมายถึงว่าเหมือนกับ มีสิ่งมาพรางแสงให้ตลอดนะครับเนี่ยก็เลยเฮียน่าจะมองมุมนี้นะครับมุมนี้ที่ว่ามีต้นกล้วยนะครับที่บังอยู่ทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้เฉียงมาทางนี้สี่ต้นนี้ถือว่าโอเคนะครับเป็นน่าชื่นใจ ด้วยนะครับสำหรับที่ผู้ปลูกทุเรียนก็คงจะมองเห็นมุมนี้นะครับก็เลยตัดสินใจทำสแลนไปทั้งหมดคาดว่าน่าจะทำไปทั้งหมดแปลงนะครับก็เห็นมีไม้ไผ่กองอยู่เยอะเลย กองเต็มเลยครับมีไม้ไผ่กองอยู่ตามร่มชำฉานุนะครับก็คาดว่าน่าจะทำทุกต้นนะครับที่ มีร่มพอมีร่มแล้ว ใบไม่สลดสวยงามเดินได้ครับถ้าอย่างนี้สบายเลย1ปีนี้เผลอๆถึง2 เมตร3 เมตรนะครับอีกรอบ1ปีพอปีหน้านะครับปีหน้าที่วนเวียน อีก12 เดือนเนี่ยก็น่าจะโอเคถ้าเขาไม่สลัดใบถ้าอาการที่สลัดใบใบเหลืองและสลัดใบนะอันนั้นก็ ค่อนข้างที่จะยากในการที่จะปรับแต่ตอนนี้ไม่มีใบเหลืองนะครับไม่มีใบเหลืองโดยภาพรวมไม่มีใบเหลืองแล้วก็ไม่สลัดถึงจะสลัดเป็นบางกิ่งบ้างแต่เป็นกิ่งข้างล่างอันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่โดยทั่วไปนะครับใบเขาก็ตอบรับนะครับตอบรับในเรื่องของการเจริญเติบโตในเรื่องของดินฟ้าอากาศและก็น้ำนะครับก็คงจะ มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีนะครับมียอดใหม่มีรากใหม่มานะครับสิ่งที่จะเสริมเติมให้ก็คือมีอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ดินนะครับดินอย่างเดียวตอนนี้นะครับก็คุมในเรื่องของเชื้อรานี่ครับตรงนี้ก็สวยอยู่ นะครับสวยงามสวยงามเกือบทุกต้นนะครับอาจจะมีเป็นบางต้น ที่ใบบางนะครับแล้วก็มีกิ่งที่สลดอาจจะเป็นเพราะลมตีลมนะครับเพราะว่าขนย้ายมาจากตั้งแต่ปราจีนบุรีนะครับสวนพลอยสุวรรณก็เอามาปลูกนะครับ1เดือนผ่านนะครับ ก็ถือว่าในสภาพที่โอเคอยู่ตอนเช้าๆแต่ถ้าเป็นตอนเย็นในคลิปก่อนที่ผมถ่ายไปนั้นเป็นในช่วงที่ทุเรียนมันนอนนะครับมันก็จะมีใบสลดนิดนึงแต่ตอนเช้าๆก็เลย ได้รับ ข้อคอมเมนต์จากเพื่อนสมาชิกว่าขอให้มาถ่ายในช่วงเช้าให้ดูหน่อยประมาณนี้ก็เลยถือโอกาสแวะมา5นาที10นาทีเพราะเป็นทางผ่านนะพอดีนะครับ ก็ก่อนจะไปทำงานก็เลย <laughs> แวะมาพอดีเสาร์อาทิตย์มีภารกิจก็เลย ดูเหมือนจะไม่ว่าง <laughs> ก็เลยตัดสินใจมาถ่ายให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับยอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโดยภาพรวมก็ไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจเจ้าของสวนก็คงจะชื่นใจนะครับในลักษณะประมาณนี้เพราะลงทุนทั้งลงแรงทั้งเวลานะครับปลูกทุเรียนนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ทุนสูงพอสมควรนะครับ ก็เป็นสวนหนึ่งนะครับที่น่าติดตามแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานทั้งระบบน้ำนะครับระบบไฟระบบดินแล้วก็ทั้งอุปกรณ์แล้วก็สายพันธุ์กิ่งพันธุ์นะครับก็ถือว่าครบบริบูรณ์ผมว่าถ้ามีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับก็เรียนรู้สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะ สำเร็จนะครับในสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนใหม่หรือ ทุเรียนมือใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนี้นิดนึงจะแปลกจากต้นอื่นๆมีใบ ดูใบหลุด อ๋อใบหลุดไม่มีปัญหานะครับพอมาดูใกล้ๆเราดูไกลๆดูเหมือนใบมันหลุดเดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นโคกพอใบหลุดก็จริงใบหลุดอาจจะเกิดจาก ใบเขาสะบัดลมสะบัด อากาศมาตอนขนย้ายนะครับพอเขา ยืนได้นะครับ1เดือน พอ1เดือนปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาก็ถอด ยอดใหม่พึบเลย แสดงว่ารากนี้ขยับใหม่หมดแล้วนะครับเนี่ยออกใหม่หมดเลยนะครับ ทุกกิ่งก้านเลยนะครับ ใบเดิมเหลือนิดหน่อยนะครับ ใบเดิมเหลือนิดหน่อย แต่เขาก็ สลัดใบแล้วก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เดินได้แล้วนะครับ เดินได้แล้ว เพราะว่าตามต้นตามกิ่งนี้ก็จะเห็นใบเห็นอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ก็ตอบรับตอบสนองได้ดีนะครับ เดี๋ยวได้สักหนึ่งฝนนะครับ ถ้ารากก็เดินได้นะครับ ได้ยอดใหม่ขออย่างเดียวขอให้ได้ยอดใหม่ก่อนหนึ่งยอดนะครับ พอไปสู่ ฤดู ฝนนะครับ ก็จะเป็นยอดที่2ที่3โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับ มันจะโตเร็ว เพราะว่า ดินฟ้าอากาศด้วยด้วยความชื้นสัมผัสด้วย แล้วก็ในเรื่องของไนโตรเจนด้วยนะครับ ที่เขา เหมาะสำหรับ ในการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ก็คงจะ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาชมก็ฝากติดตามนะครับ ในเรื่องของที่เอาต้นทุเรียนนะครับ ค่อนข้างที่จะอายุ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับ แต่1ปีมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้นสูงนะครับ สูงเกือบ2เมตรนะครับ สูงเกือบ2เมตร ราคา 2,000 บาท เป็นทุเรียนเข่งจากสวนพลอยสุวรรณทำการทดลองที่ ตำบล น่าจะเป็นตำบลตาลเดี่ยวนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ที่จะฝากติดตามแล้วก็คอยติดตามว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ปลูก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ เข้ามาชมแล้วก็มีสวนทุเรียนแล้วก็ชอบทานทุเรียนและที่สำคัญชอบปลูกทุเรียนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ